เรามาดูเด็กคนนี้นะฮะกำลังเรียนออนไลน์อยู่นะฮะ เราไม่เรียนออนไลน์แล้วเราสอนเองเลยฮะ เนื่องจากว่าโรงเรียนไม่เปิดสอนไม่เปิดรับนะครับ เราต้องเข้าอนุบาลหนึ่งเลยนะฮะ ข้ามขั้นไปเลยไม่มีเนสเซอรี่
นี่คือสีขาวเหรอ
นะครับ นี่หนูเขาทำเองเลย ว้าว เก่งจังเลย
เอากินนี่อยากกินนี่ช็อกโกแลต
เดี๋ยววาดก่อนถึงจะให้กินขนม เอาเอาละฮะ เอากินขนมมากินตา
เอานี่ทำไมเยอะแค่นั้นว้าว
เอาวาดก่อนแล้วเอาวาดก่อน This is eye of dinosaur. This is nose dinosaur. This is mouth. This is ear. Okay. Oh, this dinosaur can fly. Okay. This dinosaur can swim in the river or in the sea. Okay. This is coconut tree. Coconut tree มะพร้าวต้นมะพร้าว โอเค This is crow เมฆอ่าเห็นไหมอ่า
อยากกินชูกูไม่นะไฟไม่กูไม่น่าแล้วนะ
เออ ให้ทาดีๆ ลูกทาดีๆ อย่า hardcore ลูกอ่า
เอ็นจีมีจะไปหมดเอง
โอ้สีเต็มไปหมดเลยอ่าตัวนี้ด้วยอันนี้ yellow เอา yellow แล้วแล้วก็ red yellow blue and pink color
อะ แล้ว
โอเค โอ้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 ว้าว ซื้อมาจากไหนลูกโลตัสเหรอหืม
โลตัส
โลตัสช็อกโกแลตโลตัสช็อกโกแลตหมุนรอบตัวหมุนรอบตัวโลตัสช็อกโกแลตโลตัสช็อกโกแลตว้าวทาสีสวยมากเลยป๊าป๊าชมเลย so beautiful yellow dinosaur yellow is yellow color ว้าว จับดีๆลูกจับจับแบบนี้เออ จับแบบนี้ลูก จับแบบนี้ เออ อย่างนั้นแหละ อ่า โอเค เก่งมาก เราต้องใจเย็น โอ้ ทาสีสวยมากเลย ดูสิ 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 หนูยิ้มหนูแย้มทาสีสวยมากเลย ว้าว หนูยิ้มหนูแย้ม เดี๋ยวได้เปิดให้ดูดิว่าหนูยิ้มหนูแย้มทาสี
กิน
สีเนี่ยสี pink อ๋อ
เอ้ย
นี่ดูสิดูยิ้มหนูแย้มทาสีด้วย ดูสิ ดูสิดูสิดูหนูยิ้มหนูแย้มทาตา
ไหนทำไมไม่มีสติกเกอร์
นี่ดูสิหนูยิ้มหนูแย้มทาตรวจการบ้านก่อนเดี๋ยว
ไม่ใช่ มันนูนี่หนูเนี่ยเนี่ย
โอ้ได้เต็มสิบไหมเนี่ย คุณครูคงให้หนึ่งอ่ะป๊าป๊าไม่ว่าอะไรหรอก คุณครูก็ช่างคุณครู ไม่เก่งคุณครูแต่เก่งกับป๊าป๊าโอเคแล้วนะ เพราะว่า
แดง
เอออ่าเห็นไหม ขอหนูจับดินสอเป็นก็พอแล้ว
ใครวาด
เออ ใครวาด